สื่อต่างประเทศเผย Blackpink เตรียม Comeback พร้อมอัลบั้มใหม่ในเดือนมิถุนายนนี้ เมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ จากรายงานพิเศษของสื่อต่างประเทศ ระบุว่าเกิร์ลกรุ๊ป Blackpink เตรียมปล่อยอัลบั้มชุดใหม่ออกมาในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาค่ะ สมาชิกของ Blackpink บางคนก็เริ่มมีการบอกใบ้ถึงการ Comeback ของวง เช่น Jennie หนึ่งในสมาชิกของ Blackpink ได้บอกผ่านทางช่อง YouTube ของเธอ ระบุว่าเราจะกลับมาในเร็วๆนี้ โปรดรอติดตามกันด้วยค่ะ และก่อนหน้านี้ Jennie เองก็ถูกแซวระหว่างเป็นแขกรับเชิญในรายการ The Game Character 2 เมื่อเดือนที่แล้วค่ะ ซึ่งเธอได้บอกว่า Blackpink กำลังเตรียมตัวที่จะกลับมาเร็วๆนี้ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะพูดแบบนี้ได้ไหม แต่เนื่องจากวันนี้ฉันอยู่ที่นี่คนเดียว ฉันจะพูดในสิ่งที่ฉันต้องการ ได้โปรดให้กำลังใจพวกเราเยอะๆค่ะ และล่าสุดวันที่ 27 เมษายน YG ต้นสังกัดของ Blackpink ได้ออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่า Blackpink กำลังจะ Comeback จริงค่ะ และนอกจากนี้ YG ยังได้กล่าวว่าเป็นความจริงที่ Blackpink กำลังจะ Comeback แต่กำหนดการต่างๆ ยังไม่ได้ถูกกำหนดอย่างเป็นทางการ ทั้งนี้เมื่อรายละเอียดต่างๆ ออกมา เราจะแจ้งให้ทุกคนทราบอีกครั้ง หลังจากที่ YG Entertainment ได้ออกมาคอนเฟิร์มถึงการ Comeback ของสี่สาว Blackpink ก็ทำให้เหล่าชาว Blink ทั่วโลกต่างก็ตื่นเต้นกับข่าวการ Comeback ของสี่สาวเป็นอย่างมากค่ะ ทั้งนี้อัลบั้มชุดใหม่ของ Blackpink จะนับเป็นอัลบั้มชุดแรกของวงในรอบ 1 ปีกับอีก 6 เดือน นับตั้งแต่ที่วงปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรก The Album ออกมาในเดือนตุลาคมปี 2020 ค่ะ และการ Comeback ในครั้งนี้ก็จะเป็นของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับแฟนๆ ที่รอคอยการ Comeback ของ Blackpink มาเป็นระยะเวลายาวนานค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ